เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเลยไปเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปแล้วไปแล้ว เอาเลยเลย เออเออตกแล้ว อ่าตกสองก่อนค่อยค่อยค่อย ค่อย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  ถอยถอยไปเบิ่งงานนายเด้อ ถอยไปพูน เดินหน้าเดินหน้าไป ค่อยค่อยค่อย ผ่อนคันเร่งก่อน เดี๋ยวไปพูน ค่อยค่อยเออ ผ่อนคันเร่งก่อน ผ่อนคันเร่งก่อน ผ่อนคันเร่งก่อนแห้งโพดนั่น แน่ พาพา ไปไปพุ่นเด้อ พุ่น ส่งมันได้ส่งมันได้ พี่ฟังพี่ พอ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  <laughs> สั้นซาพระพุ่มเลย เดินหน้ามาก่อน พูดพูดพูดไปพูด ไปอีกไปอีก ไปอีก ไปมึงพุ่นวะเลี้ยวพุ่นวะเฮ้ยตกเลยตกเลยกำพิษนั่นฮะ ตรงไปก่อนตรงไปก่อน มาสิตกนี่นั่น ถอยถอย กลับฝั่งนี้เออ กลับมาแห้งกลับมาแห้ง พอพอพอ